สวัสดีครับยินดีต้อนรับน้องๆเข้าสู่คณะเภสัชศา
สวัสดีค่ะ เภสัชศาสตร์
สตร์
วันนี้นะคะก็อยู่กับพี่ใหม่นักศึกษาเภสัชศาสตร์ชั้นปีที่สี่สาขาเภสัชกรรมอุตสาหการค่ะ
และพี่ฟิล์มนะครับนักศึกษาเภสัชศาสตร์ชั้นปีที่สี่สาขาบริบาลทางเภสัชกรรมครับผม
วันนี้นะคะเราก็จะพาน้องๆไปตะลุยทุกซอกทุกมุมของคณะเราเลย
ถูกต้องแล้วครับพี่ไหม
เรียกได้ว่าจะน่าสนุกน่าสนใจขนาดไหนสังเกตจากอะไรคะพี่ฟิล์ม
ช้างสีเขียวของคณะเภสัชศาสตร์ของเรานั่นเองพี่ไหม
เรียกได้ว่าเป็น hot nerd กันเลยทีเดียวนะคะ
อ่าแล้วเราฮอตไหมอาจจะยัง
ฮอตฮอตมากอะไรแบบนี้นะคะ
<laughs> โอเคครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าคณะของเรามีอะไรกันบ้างครับผม
ไปดูกันเลย
เย้และตอนนี้นะครับพวกเราก็อยู่กันที่ห้องพุทธรักษา
ห้องพุทธรักษา
ซึ่งห้องพุทธรักษานะครับก็จะเป็นห้องที่เราใช้ทำการเรียนการสอนวิชาพื้นฐานและก็วิชาหลักของคณะของเรานั่นเองครับซึ่งก็จะมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครันเลยนั่นเองครับผม
โดยอาจารย์นะคะก็จะใช้ห้องนี้ในการสอนเนื้อหานะคะพื้นฐานที่เป็นสำคัญก่อนเพื่อให้เรานะคะสามารถต่อยอดไปใช้จริงได้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสาขาเภสัชกรรมอุตสาหการหรือว่าบริบาลทางเภสัชกรรมค่ะ ค่ะสำหรับพี่ๆบริบาลทางเภสัชกรรมนะคะก็จะเรียนเกี่ยวกับในส่วนของระบบยาระบบการดูแลผู้ป่วยนะคะรวมไปถึงการให้คำแนะนำของผู้ป่วยด้วยค่ะวันนี้นะคะพิเศษมากๆเลยเพราะว่าพี่เขาเนี่ยมีการนำเสนอผลงานด้วย
หลังจากนะครับที่เราได้ไปดูพี่ๆแผนบริบาลทางเภสัชกรรมเสร็จแล้วนะครับหรือที่เราเรียกว่าสายแคร์นะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกพี่ๆอีกสายหนึ่งนะครับว่าเขามีการเรียนการสอนยังไงกันบ้างนะครับ
ค่ะสำหรับในส่วนของแผนเภสัชกรรมอุตสาหการหรือว่าสายทรายของเรานะคะเราเนี่ยก็ใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ที่ห้องแลบเลยล่ะค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ห้องปฏิบัติการพื้นฐานทางเภสัชกรรมนะคะเราก็จะใช้ในส่วนของการทดลองแลบจริงเลยนะคะตั้งแต่ในส่วนของเบสิกพื้นฐานไปจนถึงแลบที่เป็นแบบว่าหัวใจสำคัญของเภสัชกรเลยก็ว่าได้นะคะ
ครับ อ่า แน่นอนเลยนะครับว่าจบไปแล้วเนี่ยพร้อมเป็นเภสัชกรที่มีคุณภาพแน่นอนครับผม
ถูกต้องเลยค่ะ
อ่า
ไฮไลท์ถัดมานะคะเป็นไฮไลท์สำคัญเลยนะคะตอนนี้เราก็อยู่กันที่ห้องปฏิบัติการยาเม็ดค่ะในห้องนี้นะคะเราก็จะเรียนสำคัญเลยก็คือยาเม็ดนั่นเองค่ะไม่ว่าจะเป็นการตอกยาการเคลือบยานะคะรวมไปถึงการทดสอบต่างๆเกี่ยวกับยาเม็ดนั่นเองค่ะในวันนี้นะคะเราก็จะพามาดูเกี่ยวกับเครื่องตอกยานะคะแล้วก็เป็นเครื่องทดสอบการแตกตัวของยานั่นเองค่ะเรียกได้ว่าจบไปนะคะสามารถไปทำงานเป็นสาวโรงงานได้เลย
อ่า แน่นอนนะครับเป็นเภสัชกรที่พร้อมปฏิบัติหน้าที่เลยนะครับถ้าจบไปนะครับไหม
ต้องเลยค่ะ
และตอนนี้พวกเราก็อยู่กันที่
และตอนนี้ เราก็อยู่ที่
Co-working Space ซึ่งห้อง
Space
Co-working Space ของเรานะครับก็จะเป็นพื้นที่นะครับเปิดให้กับนักศึกษาทุกคนนะครับได้มานั่งทำงานกลุ่มได้มาคิดไอเดียใหม่ๆนะครับหรือมานั่งพักเที่ยงได้นั่นเองครับผม
ภายในห้อง Co-working Space นอกจากจะมีพื้นที่รวมใหญ่แล้ว เราก็ยังมีที่อ่านหนังสือแยกสำหรับใครที่อยากเป็น introvert อยากอยู่คนเดียวต้องการทำสมาธิสุดๆ หรือว่าสำหรับใครที่ต้องการค้นหาข้อมูล แล้วก็ไม่มีคอมพิวเตอร์ก็สามารถมาค้นที่ห้องนี้ได้เลย แต่ว่าใครที่กำลังทำโปรเจกต์ลับที่แบบว่าเป็น secret สุดๆเลย เราก็มีห้องประชุมแยกให้นะคะ ถึง สอง ห้องด้วยกัน หลังจากที่เราได้เรียนกันแบบเข้มข้นแล้วนะคะ มีความรู้แบบเต็มหลอดกันเลยค่ะพี่ฟิล์ม
อ่า
เราเนี่ยจะสามารถมาฝึกแล้วก็ลองทำงานด้านเภสัชกรรมได้ที่ไหนบ้างคะ
ไม่ต้องกังวลไปนะครับ เพราะที่คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเรานะครับ จะมีร้านยาเภสัชชุมชนนะครับ เป็นร้านยาของคณะของเรานะครับ ไว้ให้พวกเรานะครับได้มาฝึกงานกันจริงนะครับ ได้บริการผู้ป่วยจริง ได้จัดยาจริง ได้จ่ายยาจริงนะครับ ภายใต้การดูแลของอาจารย์นั่นเองครับผม อ่าและตอนนี้นะครับพวกเราก็อยู่กันที่ Derm X Center ซึ่งน้องๆอาจจะคิดว่าเรียนเภสัชแล้วเนี่ยจะได้ทำงานอยู่แค่ร้านยา หรือว่าโรงพยาบาลหรือเปล่าอ่าแต่จริงๆแล้วนะครับ เรายังมีหน้าที่อีกมากมายเลยนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับเภสัชกรของเรานะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเภสัชกรของเราก็จะมีหน้าที่เกี่ยวกับทางด้านความงาม นอกจากที่เราจะจบไปเป็นเภสัชกรที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับยาแล้วเนี่ย เรายังมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับด้านผลิตภัณฑ์ความงามอีกด้วยนั่นเอง เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ หลังจากที่เรานะครับได้ไปดูทุกซอกทุกมุมของคณะเภสัชของเราแล้วนะครับ น้องๆ คนไหนนะครับที่สนใจมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของเรานะครับ สามารถมาเจอกันได้ครับผมที่คณะเภสัชของเรานั่นเองครับ
เพราะที่นี่นะคะไม่ใช่แค่สถานที่เรียนหนังสือเท่านั้น แต่ที่นี่นะคะคือสถานที่เปิดโอกาสให้ทุกคนนะคะ ได้ค้นหาตัวเองว่าอยากเติบโตไปเป็นเภสัชกรแบบไหนในอนาคต บางคนนะคะอยากทำในส่วนของการวิจัย
อ่า
บางคนอยากผลิตยา บางคนอยากดูแลผู้ป่วย หรือว่าบางคนนะคะอยากทำงานเกี่ยวกับด้านความงามและสุขภาพ ก็มีให้เลือกครบหมดที่
คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ เป็นสถานที่ใช่สำหรับทุกๆคน แล้วเราเจอกันนะครับ